แดกบุฟเฟ่ทุเรียนครับ ใครแม่งบ้ามาจัดวะ ไอ้บ้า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 ที่ไหนก็ไม่รู้ อ้าวเฮ้ย อืม
เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Baby Bump นะครับ ใน อี พี นี้เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวกับไทก้าเลย แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยยกขบวนมาครับ เป็นความฝันสูงสุดเลย นั่นคือการแดกบุฟเฟ่ทุเรียนครับ หัวหนึ่งแปดร้อยกว่าบาท แดกไม่อั้น วันนี้ครับ เราจะไปกินต่อด้วย เราก็เลยชวนเพื่อนที่เรารักมากๆมากับน้องรัก
ถ้าอย่างนั้นไปกินกันเลยดีกว่าไหม
ไม่เราต้องกินทุเรียนก่อน
โอ้โห
แล้วเราค่อยไปกินเหล้ากันต่อ
จะฆ่าหรือเปล่าเลยไง
นะครับฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย เขาเรียกว่าวิธีการนี้เราต้องดูแบบใช้วิจารณญาณ เราจะมาดูกันว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะสามารถยัดทุเรียนลงไปได้กี่กิโลลงไปในท้องเขา แล้วบรรยากาศของงานที่กินทุเรียนแบบบุฟเฟ่ในห้างเซ็นทรัลเวิลด์มันจะเป็นยังไง
ได้
กูก็เพิ่งเคยได้ยิน ปกติจะกินบุฟเฟ่ทุเรียนมันต้องไปตัก
ในสวนอะไรอย่างเงี้ย
เออไปอยู่ในสวนตลาดอะไรพวกนี้นะ
อ่า
วันนี้งานแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ใครแม่งบ้ามาจัดวะ
อ่า
มึงตามเจ้าของงานมาดิ ไอ้บ้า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 ที่ไหนก็ไม่รู้ อ้าว สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้ ย
เอ้ยไม่ไม่มีใครแล้วพี่ไม่มีใครแล้ว
ครับ พวกมึงมาทำนี้อะไรกันเนี่ย
อ้าวผมเห็นลงประกาศว่าแดกทุเรียนฟรี
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
บุฟเฟ่
เดี๋ยวเขาก็แห่กันมา
มันยังไงมันยังไงวะเฮียอยู่ดีมาอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ไหมเขาต้องไปจัดตามสงตามสวน
คือเกิด ก็รู้ไงคือเกิดมาไม่เคยคิดจะทำทุเรียนขาย
เออ เออ
มีแต่แค่แดกอย่างเดียวแต่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ไม่ได้กินแล้วด้วยเพราะว่ามันแบบกินแล้วมันมันร้อนในมันอะไร
เออ ไม่หรอกวันวันแดกวันวันแดกแต่เหล้าพอแดกเหล้า
เอ้นี่ตลกไอ้นี่ตลกอันนี้ตลกนะเนี่ย
แดกเหล้าแล้วแดกทุเรียนไม่ได้ก็เลยไม่กินทุเรียน
ถูกมันทำให้เราเราชอบแดกเหล้ามากกว่า
เออ เสียเวลากินเหล้า
ตอนนี้ก็เลยคิดว่างั้นเราไม่กินไม่ได้แล้วขายคนอื่นแล้วกัน
เฮ้ยแล้วมันจะคุ้มเหรอวะเฮีย
คือสวนเนี่ยเขาเป็น partner ใช่ไหมเป็นเหมือนซัพพลายเออร์
อ่า เออเออ
เขาก็ยินดีที่เอามาให้เราเนี่ยมาจากชุมพร
ครับ
อันนี้แม่งคือเกรดที่ส่งเกาหลีเขาเรียกว่าเกรด เอ บี E
ที่นี่มานี่คือแบบจ่ายเงินปุ๊บมึงเอาไปปอกเองด้วยใช่ไหม
พอมึงซื้อเสร็จปุ๊บก็แจกนี่ไป
เออเออ
แล้วก็ไม้เคาะไม้เคาะ
คือ ให้เวลาให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ
นี่ไงเนี่ย นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่แต่อันเนี้ยภูเนี้ยแน่นเนี่ย
ครับผมเอ้ยภูใหญ่ๆอยู่ข้างล่าง
อ๋อเหรอ
แค่ ของเฮียเนี่ยคือมีสายพันธุ์อะไรบ้างที่เอามาให้ลูกค้ากิน
หมอนทองครับ
ทองอ๋อครับเป็นของฝรั่ง
หมอน ชะนีเหี่ยว
รายการเด็กรายการเด็กลูกเล็กเด็กแรงเยอะ
อ๋อ
ไปไม่เป็นเลยบอก
จะได้รู้กำพืชของรุ่นพี่กูไม่ต้องเอาใหม่เอาอย่างเงี้ย
อาใหม่ มีหมอน หมอนหมอนทองชะนีแล้วก็ไข่ยาว
อ่าหมอนหน่อย อ่า ก้านยาวหน่อยเออ
มีชะนีไข่แต่พูดจริงๆแล้ว
อะไรคือชะนีไข่
<coughs> มันเป็นพันธุ์มัน
อ๋อสายพันธุ์
มีมีนกหยิบด้วยแต่ส่วนใหญ่ที่นิยมมันคือหมอนทอง
เออเออ อ่าชอ่บฝรั่งสิเรา
ใช ใช่ชอบฉีกทุเรียนด้วย
เอา
ชอบแหวกอ่ะ
ครับ
ฉีกอ้าวมันมันผ่า
ที่นี่มีไหมที่มีให้แหวกไหม
มีคุยอีกนานไหม
ได้ชวนมาทำอะไร
ทุเรียนกูไม่กินแล้ว
ชวนแต่พาไปดูเลยพาไปดูดีกว่าเนี่ยยังไงนี่
คือตอนนี้เขากำลังจัดเซตสำหรับบุฟเฟ่สำหรับสองท่าน
อ่า
คือในบุฟเฟ่เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเนื้อทุเรียนแล้วก็มีขนมทองลอด
ของรอดคืออะไร
ทองลอดนี่คือลอดช่องทุเรียน
ลอดช่องที่ทำจากทุ่เรียนเหรอ
อา มีที่นี่ที่เดียวนะตอนนี้ในประเทศไทยตัวเส้นมันจะสีเหลืองเหมือนสีทุเรียนนะ
อ่า
ก็คือลอดช่องแหละแต่สีเหลืองแล้วก็เราใช้ส่วนผสมของทุเรียนเข้าไปเข้าไปทำ
อ่า
เพราะปกติอะถ้าเป็นลอดช่องมันจะใช้ใบเตย
อ่า
อ่าแต่อันนี้เราใช้ทุเรียนอ่าแล้วก็น้ำก็น้ำลอดช่องแล้วก็ใส่เนื้อทุเรียนไปหน่อยอ่าจำ
อ๋อ ถามถามพี่แมนดีกว่างานมีแต่วันไหนถึงวันไหนจากกี่วันเนี่ย
วันนี้วันแรกครับ
อ๋องั้นแปลว่ายังไม่มีใครมาทุบสถิติ
ยังไม่มี
แดกเยอะๆจนขาดทุนไม่มี
เพราะและพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็หมดแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่มีแล้ว
อ๋อมาสองวัน
วันเดียว
อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวป้าย
มึงจะมาทำป้ามึงเหรอมาวันเดียว
ป้ายมึงออกใหญ่จัดวันเดียว
ไม่ได้สามเดือน
อ๋อสามเดือนนะ
เหมือนทุเรียนเล่อะเราก็ไปไปเฟนอิสวิลไหมของเสือเซนทรัลอ่ะไป
อ๋อ โอเคเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ
โน่นนี่นั่นอ่ะก็ว่าไป
ติดตามได้ทางไหนติดตามได้ทางไหน
เพจทองลอดทุเรียนพรีเมียมครับ
อ่าต่อไปนี้มีฉายาใหม่แล้วแมนทองรอด
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ชื่อ branding เนี่ยโลโก้นู่น
อ่า เอาไว้พวกเราแดกฟรีลุยเลย
ทองลอด
หมดเวลาขายของแล้วเว้ยถึงเวลามาเอาคืน
เฮ้ยพวกเรายกมีดมาดิ
ยัง
ปอกปอกมาปอก
กติกาคือมีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงอยากกินเท่าไหร่กินไป
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างลุงหนุ่มกับอาเบสเนี่ยแต่ละคนจะกินก็ไม่ได้เท่าไหร่
คือจริงๆมันจะเริ่มสตาร์ทคือทุเรียนเต็มๆเลยหนึ่งกิโล
เอาเม็ดออกหมดแล้วหรือ
มึงเอาออกเองสิเฮียใครจะมาออกให้มึงไรสัตว์เขาปอกเปลือกให้มึงไม่ไม่ให้ป้อนให้สัตว์
มึงมึงเลือกได้ว่ามึงจะแดกเนื้อทุเรียน
เออ
หรือมึงจะแดกกู
เฮ้ยประจำที่เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา
อ่านั่งนั่งนั่ง
เนี่ยเจ้าของแม่งฉลาดดูหน้าข้าวเหนียวมาตัดกำลังพี่จะบ้าเปล่าเรามากินแบบคุ้มๆพี่เอาข้าวเหนียวมาตัดกำลังทำมะเขืออะไรอะไรอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันเป็น
ดูเอาน้ำมาให้อีก แดกน้ำพี่หมดขวดมึงไม่ต้องแดกก็ทุเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีอีกไหม
ไม่ใช่ฟังก่อนดิประเด็นคือเราก็ต้องการจะแนะนำเพราะร้านเรามันมีอะไรบ้าง
อ่ายังไง อ่า
ดังนั้นใน first serve แรกอ่ะจานแรกจะเป็นอย่างนี้ก่อน
ครับ อ่า
แล้วเดี๋ยวต่อไปอยากจะกินอะไรก็กินเออ
ตรงนี้หนึ่งกิโลตรงนี้หนึ่งกิโลเฮียรู้ไหมผมเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนมากแล้ววันนี้นั่งดูมันแดกเนี่ยอาจจะแบบถึงขั้นตายได้อะเพราะมันเป็นคนชอบกิน
เอาเรามากินดิชิมไหม
กินห่าอะไรเฮียลงไปแดกต่อ
ไม่นิดเดียวพอ
นิดเดียวแล้วก็เรียกรถโรงพยาบาลด้วยนะ
นิดเดียว
ถ้าพร้อมเชิญแดกครับ
จับเวลา
อ่า ตอนนี้เราเริ่มกันที่ห้าโมงครึ่งคุณเคยกินทุเรียนมากที่สุดในชีวิตคุณกี่กิโล
สองลูกอะไม่รู้กิโล
อ๋อสองลูกโอ้โหเฮีย
สองลูกเลยเหรอ
ต้องมีประมาณ
นั่งแงะไปกินไปสองลูกแป๊บเดียว
สามสี่โลสามสี่โล
ไอ้ยา
ไม่รู้อะไม่รู้กิโลอะ
แล้วมึงอ่ะมึงอ่ะ
ลูกเดียว
ลูกเดียว
ไม่ลูกลูกหนึ่งอะมันประมาณสองถึงสามกิโลที่พี่คัดมานะ
เออใช่
ใช่ครับเฮียประมาณ
ประมาณนั้น
แต่ถ้าเนื้อมันประมาณกิโลครับ
เนื้อมันก็จะประมาณสักเกือบเกือบครึ่งหนึ่ง
ห้าร้อยกรัม
อืม
ครับครึ่ง
สมมุติสมมุติสามก็ประมาณ
อืม
โลครึ่ง
โลครึ่งแต่ว่ากติกาอีกอันนึงก็คือมึงต้องกินเม็ดมันเข้าไปด้วยนะ
ฮะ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 
ว่าแล้วทำไมกิโลนึงแล้วอิ่ม ต้องกินเม็ดด้วย
แม่งหนักเม็ดเนี่ยแหละ
แล้วมันจะไปกินเหล้าได้เหรอ
ได้ทำไมมันกินไม่ได้
ไม่กินไปเยอะๆเดี๋ยวมันร้อนใน
เอารายการเรามีคอนเทนต์
กินได้กินได้เฮียกินได้กิน
คอนเทนต์
ตายในรายการเนี่ย
ใช่ตายไปไปไปตายที่โรงพยาบาลพาไปตายที่โรงพยาบาล
ตายในหน้าที่ ตายในหน้าที่
ผมแบบ
ตายตรงนี้
รสชาติโคตรอร่อยเลยเฮีย
อร่อยไหม
จริงๆรสชาติ
นิ่มนิ่ม
อะไรวะไอ้มาชิมก่อน
โคตรอร่อยเลย
เนี่ยแม่งจะให้กูไปตายที่โรงพยาบาลเนี่ยเนี่ย
ดมกลิ่นดมกลิ่นดมกลิ่นนิดนึงดมกลิ่นนิดนึงมีมียั่วมียั่วหน่อยมียั่วหน่อย
เออ
อันนี้มาจากป่าละอูกับลับแล
อืม อืม
เพราะตอนนี้ทุเรียนมันจะเป็นของทางใต้แล้ว
ทางใต้ครับเฮีย
ทางระยองทางจันทร์อะไรมันก็เริ่มเริ่มเริ่ม
อืม
อืม
ซาเริ่มหมด
เป็นไงคุณคุณช่วยอธิบายถึงรสชาติมันต่างกับที่เราไปซื้อตามตลาดไหมแล้วโดนหลอกอ่ะคือเราสองคนชอบไปตะเวนหาทุเรียนแดก
แล้ว แถวแถวบ้าน
ซื้อมาบางทีเหี้ยแห้งอย่างกับกระดาษทราย
อ่ะ
อืม
มึงก็ไม่ต้องกินหมดก็ได้
โอ้
โอกาสไล่
เห็นนะพอ
กาไล่เพชรต้องโดน
พี่เขาแม่งรักน้องหวังดีกับน้องพอเขาบอกกูจะแดกเหล้าเอาทุเรียนให้กูแดกก่อน
ก็ไม่กินนิดเดียวชิมเอา
หืม
เป็นไง
ไม่
ไฮโซ
ไม่ไม่บอกก็รู้ว่าหมอนทองเซียนทุเรียนตัวจริงเขาบอกว่าหมอนทองที่ดีมันต้องไม่มีกลิ่น
น้อย
แล้วกลิ่นน้อยๆเออ
อืม เอากินแค่นี้เหรอ
คุณ
ไอเบส
เขาจะหมดโรงแล้ว
นี่มันกินข้าวผัดกะเพราหรือมันกินอะไร
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
นี่คู่หูผมนี่ก็ถึงขนาดไม่กินข้าวตั้งแต่เช้า
เนี่ย
โอ้โห
นะ เออ
ตัวกว่าเดิมน้ำตาลขึ้นเลยเนี่ย
เออ
จริงเหรอ
น้ำตาลโตนด
อ้าวก็บอกว่าห้ามกินนะ
แล้วแล้วมึงกินข้าวมาป่ะ
กูก็ไม่กินนะอ้าวเฮียแล้วมันโทรบอกกูว่าบอกพี่อย่า
โอ้โห
เอาใส่ถ้วยมาก็ได้
กินนะ
กูว่ามันเดี๋ยวมันมันตายเร็วแน่หมายถึงว่า
เอามา
จอดเร็วอ่ะ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวพี่กินอันนี้แม่งอร่อยมากพี่จะบอกให้
เนี่ยเห็นนะตัดกำลังลูกค้าอีกตัดกำลังลูกค้า
อ๋อ เป็นสูตรเหรอ
มันจะไปเดี๋ยวมันไม่คุ้มพี่ไม่แต่วันนี้ภารกิจเราคือให้ดวลทุเรียนเลยดวลทุเรียนก่อน
ไม่เดี๋ยวอันนี้ชิมก็ได้นี่ชิม
อิ่มอิ่มอิ่มทุเรียนแล้วค่อยมากินในพวกนี้ตาม
เออ
ต้องกินให้หมดด้วยคนละชุดอันนี้อะไรอะพี่นี่อะไร
นี่คือน้ำตาลโตนด
เหมือนคาราเมลเลย
อ่าใช่
อ๋อ
อันนี้ก็หยอดไปนิดนึงนิดหน่อยให้มันแบบดูน่ากินขึ้นนิดนึง อ่า
เบสใบหน้ามึงจริงจังมากเลย
เฮ้ยกินน้ำเปล่ากินน้ำไหม
อร่อยไง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยกินอะไรพี่
เอาน้ำอารมณ์ไหม
เออ
โอ้โห
เฮียเขากลัวขาดทุนเนี่ยไปเอาพวกเนี้ยมา ตัดกำลังพวกมึงอยู่ตลอด
มึงรู้ไหมว่าพวกเนี้ยแม่งก็แพงพอๆกับทุเรียน
งั้นเดี๋ยววัดกันเลยใครกินทุเรียนได้เยอะกว่าใครกินข้าวเหนียวได้เยอะกว่าใครกินไอ้ทองรอดได้เยอะกว่า
เออมันกินเก่งว่ะ
ไอเบสใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ผมก็กินได้แค่นี้
เออไอ้นี่มัน
นี่
ก็เฮียดูตัวมันนะ
ถ้าผมลงแข่งนี่ผมกินหมดไปตั้งนานแล้ว
ไปร้านไหนแม่งก็แดกเขาหมดเลยคราวนั้นไปร้านอะไรเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
เพราะว่าเนื้อกูพี่ก็ไม่กินนะ
ไอ้นี่กินไปหมื่นกว่า
ตากล้องมึงไปหามาจากไหนเนี่ยคนนี้
ไอ้นี่พี่กบนี่นี่เหมือนหน้าเหมือนพี่กบโคตร
กูว่า กูว่ามันเหมือน
กบแท็กซี่เหรอ
กูว่ามันเหมือนไอ้เนี่ยพี่ฟอร์ดอะฟอร์ดศกชัยอะฟอร์ดไปโดนแดดมา
ผมว่าเหมือน
ไอ้สัตว์เมา
ไอ้เฮียขอเพิ่มเลยมาอีกจานมา
อ่ะ
อะไรแบบนี้
เข้ามาเลยจ้าโอ้ว้าว
ไม่แล้วถ้ากินไม่หมดนะกูปรับขีดละร้อยนะ
มีปรับอีกเหรอ
หมดอยู่แล้วหมดอยู่แล้ว
ใช่ ไม่ไม่ไม่มันพอไม่หมดเราก็ปรับแต่ว่าเราก็ให้เขาเอากลับบ้านไป
อ๋อ
เออเพราะไม่งั้นเราจะไปขายใครต่ออ่ะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยมันเหลือแน่
เหลือเฮียมึงนั่งมาห้านาทีไอ้เบส
ใช่ไปเรื่อย
โอเคกะโหลกเลยอันนี้ต้องให้ผมถือแล้วเนี่ย
ๆอ๋อเอาไปเคาะกระบาล
ใครหยุดกินผมคอยฟาด
เคาะกระบาล
กินใช่
มึงก็กินเหลือเหลือให้ลูกค้ากูกินบ้างนะ
อร่อยนะ
ไอเบสแม่งเริ่มช้าละ
เวลากินเนี่ยแม่งเหมือนหนังสงคราม
เออ เฮ้ยแต่
พอเวลาเก็บตังค์อ่ะหนังชีวิต
เวลา
ผมคาดหวังว่าพวกคุณจะได้กินประมาณสักสี่ห้าโลนะ
อ่ะหกลูกเลยนะ
อย่าทำให้คุณผู้ชมผิดหวังนะ
โอ้โห
เฮ้ยอย่าเอื่อยดิเฮียแดกแค่ห้านาทีเองบ้าปะเนี่ย
โอ้โห
พี่กำลังคิดอยู่ว่าปรับเป็นเหลือครึ่งชั่วโมงดีไหมวะเพราะว่าชั่วโมงมันนานไป
คนมันจะรวยช่วยไม่ได้ครับน้องๆนี่ อันนี้อันนี้ประมาณสิบห้านาทีแล้วที่พวกมึงกินกันอยู่อะ
สิบห้าทีก็รู้เรื่องแล้ว ได้
ไฮไลท์มันอยู่ตอนที่พวกมึงเริ่มอิ่มๆ
เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มนิ่งแล้วเฮ้ยคุยกันบ้างเด็ก
นี่ดูดิคนจะกินก็มาชวนคุยให้เวลาหมดไปเรื่อยๆนี่ไม่น่าเนี่ยถึงรวยอย่างเงี้ยวันนี้แหละพวกมึงจะไม่ลืมทุเรียนอีกต่อไปอย่าให้กูเห็นอาทิตย์หน้าไปแดกทุเรียนกันอีกนะ
เบสเบส เริ่มจริงว่ะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ถึงนี่แล้วเนี่ยถึงนี่แล้ว
แน่นว่ะไม่ไหวไอ้เฮียอยู่บ้านแดกสุกี้คนเดียวหม้อนึง
เดี๋ยวอะไรเฮียแดกด้วยกัน
ไอ้ควาย ไอ้เฮีย
ไม่เหมือนกันเหรอ
มันคนละอย่างสุกี้มันเป็นเนื้อเป็นอะไรเงี้ยนะ
ไอ้เฮียเนื้อมันต้องอิ่มกว่าปะวะมึงต้องทำให้เฮียแมนเขาหน้าเสียเรามาแกล้งเขาคราวก่อนอยู่บ้านกูกินถึงตรงนี้
เสือ
อ้าวมาแล้วของเบส
อันเนี้ยเม็ดเดียวก็พอผมรู้สึกว่าอย่างนั้น
เม็ดนี้เหรอ
เอาเอาเอาเม็ดกลางก็พอมั้งอันเนี้ย
เผื่อเขาได้ขายต่อแล้วจะหมดร้านแล้วนะ
มึงไม่ไหวก็บอกว่าไม่พอแล้ว
ไม่โหตอนนี้เม็ดกลางก็พอแล้วเดี๋ยวพี่ไม่มีที่จะขาย
นั่งถ่ายตอนห้าโมงครึ่งเริ่มกินห้าโมงห้าสิบห้าบอก
มันมีนี่อีก
เออเก็บไว้ชิมอันนี้ต่อกินต่อ
เออ ไอ้พวกนี้อย่าพึ่งอันนี้คือปิดท้าย
ก็เนี่ยจะปิดท้ายแล้ว
บอก
มันร้อนท้องแล้ว
อากาศอย่างหนาวข้างใน เหงื่อท่วมแล้วนะ
เออ
กลัวอะไรรถพยาบาลอะไรก็เรียกแล้วอยู่ข้างล่าง
เนี่ยบอกเขาขึ้นมาข้างบนเลย พี่หนุ่มอย่าช้าพี่
เรียกเด็กเอ็นมาให้พี่หนุ่มนั่งข้างเนี่ยกินถึง
โอ้
กินเด็กเลยกินทุเรียน
เอาชีวิตจริงมาพูดอีกอะ
กินถึงสี่ทุ่มเลย
โอ
กินกินอะไรกินทุเรียนหรือกินอะไร
้
กินเด็ก เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนแล้วพวกคุณก็ค่อยกินไป
เดี๋ยวพอเฮียไปแล้วเราแบบเหมือนแบบกินไปสี่โลแล้วอย่างเงี้ยนะ
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย
ตาเปลืออะไรเบสตาเปลือ ถึงนี่แล้วเนี่ยถึงนี่แล้วเนี่ย
ไม่มีใครแทนที่
ข้างในเหงื่อท่วมแล้วนะ
เธอได้ เลย
แล้วเราค่อยไปกินเหล้ากันต่อ
หากเราได้เจอ
จะฆ่าหรือเปล่าเลยไง
กันอีกสักวันอยากหา
นะครับ
เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
นี่ไอ้พวกเนี้ยแม่งทำตัวเหมือนแบบไทก้าที่ถ้าแบบมีพ่อแม่อยู่อ่ะ ป้าอิ่มแล้วไม่อยากกินนะป้าอิ่มแล้ว
คือแบบกินข้าวยากกินข้าวยากกินข้าวยาก
ออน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  พอพ่อแม่ไม่อยู่นะอยู่กับเพื่อนแม่ก็กินใหญ่เลยก็ปล่อยให้ไปอยู่กับเพื่อนกินกันไป
อันนี้อะไรเป็นข้าวเหนียวที่เฮียเขาบอกใช่ไหม
อ่าลาด
เป็นเหมือนอะไรแบบว่ามาเสิร์ฟตอนแรกๆเออ
อันนี้มันเป็นอะไรอะออเดอร์อะไรออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์อะไรนะ
Appetizer.
เออ appetizer appetizer
เขาเรียก อ่าแบบให้มาเสิร์ฟเริ่มต้นก่อน
อ่า อ่าแต่จริงๆคือคือกินได้โลหนึ่งนะเต็มที่
โลนึงสบายสบายเมื่อกี้
ใช่โลหนึ่งนะเออ
แต่ผมมาสองโลไม่ใช่ผมหมดสองโลละนี่เข้าโลที่สามแต่ว่าก็ก็ขึ้นอยู่
ใช่ใช่ ใช่ ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเออ
อ่า
Fifteen minutes later.
เฮ้ยโอ้โหกินไม่หยุดเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหแดกไปกี่โลเนี่ย
เฮียผมโทษนะเฮียดวงผมเฮีย
โอ้โห
สบายสบาย
อามาหมดเวลาละมึงสองคนแดกกันไปเท่าไหนแดกจนตาแดงเลยเนี่ยเฮียเป็นเบาหวานไหมเนี่ยสัตว์ขึ้นตาหมดละ
ตาแดงคือเมื่อคืนไม่ได้นอน
สบาย
อย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อยที่มาทำให้พี่เขารู้สึกปวดกระบาลหน่อยวันนี้เรามีภารกิจมาแกล้งพี่แมนเออ
สามเกือบสาม อ่ะก็สองพัน อ่า ใครให้มากกว่านี้ไหมก็ก็มาได้จริงมาดวลได้
ว่าเฮียเขามีคอนเสิร์ต
อ่ะมาแล้ว
ครับผม
เมื่อไหร่พวกมึงจะไปสักทีนะโอ้โห
เอาวันนี้ขอบคุณพี่แมนนะครับแล้วก็ใครที่อยากกินก็ติดตามได้นะครับกับทุเรียนใน
ครับผม
branding นี้นะครับทองรอดก็ดูว่าจะขยับไปอยู่เซ็นทรัลไหนก็แวะ
เอาเซ็นทรัลนี้ให้รอดก่อน
แวะแวะไปอุดหนุนได้เลยเฮียไม่รอดหรอกไอ้นี่แดกไปหมื่นห้าไอ้เฮียนี่เจ็ดพัน
มึงเอาพวกนี้กลับบ้านมึงไปเลยไป กูจะได้ไม่ต้องเอากลับ
กลับมาเจอกันใหม่ครับกับรายการของเรากด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่อีพีหน้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งฝากรายการพี่ด้วย
อ๋อใช่เอ่อแขกตามดอย
ช่องแขกตามดอยใน YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook กดเลยครับแขกตามดอยคอยตาม
แดก
อ๋อ
เวน
ไปไปบ๊ายบาย โอเคครับ
เราต้องทำเหมือนว่าเรากินเยอะมีเม็ดเหลือๆไหมพี่
เออ ไม่พอโอ้โหมาเลยมาเลยโอ้ยเหี้ยแม่งโคตรจัดฉากเลยสัตว์เปล่า
มาเลยพี่ อ่า ของผมได้ประมาณห้าโลจริงอยากได้อีกนะแต่ผมกลัวร้านเขาแบบไม่มีไม่พอขายจริงๆ